นี่นันแกดูร้านอาหารร้านนี้สิ อาหารดูน่ากินจังเลยเนาะ
อืมใช่แล้ว ถ้างั้นเย็นนี้เราไปกินร้านนี้กันเถอะ
อืมได้สิ นี่นันแกดูผู้ชายที่นั่งโต๊ะตรงข้ามเรานี่สิ ฉันเห็นเขาแอบมองแกตลอดเลยนะ
นี่แกพูดว่าอะไรของแกเนี่ยมะนาว ถ้างั้นฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
แน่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  นี่แกจะแอบไปเติมลิปเติมแป้งที่ห้องน้ำใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ
บ้านะ
รีบๆกลับมานะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณ พอดีว่าผมอยากจะเพิ่ม
อ๋อ นี่คุณอยากจะเพิ่มการติดต่อกับเพื่อนของฉันใช่ไหมล่ะ
ฮะ เออ ใช่ครับใช่ครับ
คิดอยากจะให้ฉันช่วยเป็นแม่สื่อให้งั้นเหรอ ผู้ชายที่ตามจีบเพื่อนฉันมีตั้งเยอะแยะ แต่ดูจากหน้าตาของเขาแล้ว ก็โอเคอยู่นะ งั้นฉันจะพูดความจริงให้คุณฟังก็แล้วกัน เห็นเพื่อนฉันสวยๆแบบนี้ เขายังไม่เคยมีแฟนเลยนะ ถ้าคุณคิดจะจีบเขาจริงๆแล้วก็ คุณต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อน
อ๋อไม่มีปัญหาครับ
เพื่อนของฉันเขาชื่อว่านัน เขาไม่ชอบดื่มกาแฟ และเขาก็ไม่ชอบดื่มชานมด้วย กินข้าวแต่ละมื้อ เขาสามารถกินได้ตั้ง2 จานเลยนะ และที่สำคัญทุกวันเขาก็จะดื่มน้ำอุ่นวันละ2 ลิตร
อ๋อ พวกคุณสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันถ้าอย่างนั้นความชอบก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไหนล่ะ เราสองคนไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ฉันชอบดื่มกาแฟ และฉันก็ชอบดื่มชานมมาก ฉันชอบกินอาหารรสเผ็ดแซ่บๆอะแต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบกินข้าวเท่าไหร่ เอาน่าฉันก็บอกข้อมูลคร่าวๆของเพื่อนฉันให้คุณฟังแล้ว อ๋อ และที่สำคัญนะ เพื่อนของฉันเนี่ยเขาชอบผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่ อย่างคุณเนี่ยนะ ฉันว่า มันยังดูขาดขาดเกินเกินไปอยู่นิดนึง งั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะช่วยคุณกันแล้วกัน
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ฉันจะทำให้เขาสมหวังกันให้ได้
คุณครับ แต่งแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อี แบบนี้ไม่ผ่าน
แล้ว แบบนี้ล่ะครับ
อืม ชุดนี้ก็ใช้ได้นะ เออ แต่ว่า
ยังไม่ได้เหรอครับ
มันก็ยังดูขาดไปอีกนิดนึง
แล้วชุดนี้ล่ะครับ
เออ ชุดนี้สิ ใส่ชุดนี้แล้วดูดีมีสง่าราศีขึ้นมาเยอะเลย
เออ แล้วคุณล่ะครับ คุณชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
ฉันเหรอ ฉันก็ชอบผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน แล้วนี่คุณจะมาถามอะไรฉันเยอะแยะเนี่ย ไปไปไปคุณรีบไปเตรียมตัวได้แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันจะนัดเพื่อนของฉันให้คุณเอง
ครับ
นั้นฉันว่าผู้ชายคนนี้เขาใช้ได้เลยนะ ฉันสแกนให้แกเรียบร้อยแล้ว ฉันว่าเขาก็น่าจะใช่สเปคที่แกชอบนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะนัดให้พวกแกสองคนมาเจอกันนะ โอเคจ้ะเพื่อนรัก ไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
คุณครับ ของอันนี้ผมมอบให้คุณนะครับ
ขอบคุณมากนะ เอ๊ะ นี่คุณจะจีบเพื่อนสนิทของฉัน คุณจะมาหาฉันบ่อยๆทำไม แบบนี้ไม่ดีหรอกนะ เออ นี่คุณ เย็นนี้ฉันนัดเพื่อนสนิทของฉันไว้ให้คุณแล้วด้วย
อ๋อ ครับครับ
ไว้เจอกันจ้ะ ดูเขาสองคนแล้ว พวกเขาก็เหมาะสมกันดีนะ เพื่อนฉันจะสละโสดแล้ว
นี่คุณคุยกับฉันมาตั้งนานคุณไม่รู้หรอฉันชอบกินอะไรบ้าง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
มะนาวฉันเห็นที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะแต่ว่าฉันชอบอะไรบ้างเขายังไม่รู้เลยเขาไม่ใช่ผู้ชายในแบบที่ฉันชอบหรอก
เป็นไปไม่ได้หรอก ทั้งที่เขา
ทั้งที่เขาเป็นผู้ชายในแบบที่แกชอบแล้วทำไมแกไม่มาเดทกับเขาเองล่ะ
แกเขาหล่อขนาดนี้ แกคิดว่าฉันไม่อยากออกเดทกับเขาหรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบแกตั้งแต่แรกนะ ฉันจีบเขาไปตั้งนานแล้ว
คุณครับ คุณรู้ได้ไงครับว่าคนที่ผมชอบไม่ใช่คุณ ผู้หญิงคนนี้ เขาทำไมดูสวยจังเลย
มะนาวแกรอนานไหม
ไม่นานเลย แกนั่งก่อนสิ
อืม
นี่นัน แกดูร้านอาหารร้านนี้สิ ดูน่ากินจังเลยเนาะ
อืมใช่แล้วถ้างั้นเย็นนี้เราไปกินร้านนี้กันเถอะ
คุณครับ ผมชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน คุณเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
เออ งั้นก็ได้ค่ะ